เอาละครับโรเบอร์ เป็น ตู้เป็ด
คุณใจฮะมองผมแบบนี้หมายความว่าไงฮะ คุณอยากลองใช่ไหมฮะ ฮะหาดูเกมต่อครับแม่ ใจเย็นๆนะสวนสิงห์นะ ค่อยๆเคาะไปครับบอล เปิดมาลูกนี้นะแม่แต่พี่เจดครับ ตอนเล็กจุ่มมา ตอนโอ้โหหล่อหม่งแล้วแม่พี่เดชนะ หม่งเคลียร์ไว้ได้ครับ
เอาละครับสวนมาลูกนี้พี่ตั๊กจ่ายมาลูกนี้ยัง ตรงมือพี่กุ้งนะ ยังได้อยู่แล้วสำหรับโรเบอร์แยกมาได้เม็ก พยายามเลี้ยงหลบลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่ยัดมาแหมไม่เจอใครครับแต่ตั้งเกมมาใช่ผมก็เบอร์ FC นะ เอาเลยครับ ไปทุ่งร่องใหม่วอร์เมอร์ ทุ่มมาให้กับพี่หนุ่มครับ พี่หนุ่มจ่ายให้เม็กแม่ต้องคืนนะลูกนี้แต่ส่วนสิงเต็มเลยพี่ตั๊กโยกมาลูกนี้ไม่ผ่านยังช่วยไว้ได้ฮะคืนมาแอลครับทะลุมาให้กับตอนเล็บต้นเร็วเลยนะหนุ่มนนท์ไปแล้วลูกนี้แม่พี่เป็ดฮะยังลงตัวกวาดบอลไม่ได้ฮะแล้วก็เป็น ทางด้านสุวรรณสิงห์ได้ทุ่มฮะทุ่มเข้ามาบิ๊กไม่ผ่านเมกครับเอาครับ ออกครับ ลูกนี้แม่พี่หนุ่มอีกแล้ววันนี้ติดแกตลอดเลยนะฮะ เอาละครับเรื่องนี้ คืนมา ตู้เตะใช้ลูกนี้ ยังได้อยู่เฟกไหลกันเลิก ตัดเข้าอามาติดตอเล็กใช้ความเร็วกดอาหนึ่งครั้งยกมาลูกนี้ไม่ตรงใครแล้วก็วิ่งไปชนกันแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาละครับโอ้ ยัง ได้ ทุ่มนะสำหรับสุวรรณสิงห์นะแม่ เจอสวนเร็วเลยนะฮะแต่ยังแก้ตัวช่วยกันได้ครับขึ้นมา ตุ้ยไปแล้วลูกนี้ออกไปแล้วด้วยฮะแม่ แต่ทางด้านวอร์เมอร์ตีได้ทุ่มนะ เป็นสุวรรณสิงห์ก็ได้กดดันนะได้เตะตุ้มลูกนี้ ดูอยู่ที่บอล บิ๊กยิงยัดเข้ามาไม่มีอะไรแต่ยังได้เลยบิ๊กไปไม่ได้ต้องคืนหลังให้กับบอล ไหลมากับแอลครับลูกนี้แทงดูช่องมาโดนเอาบอลลงบอลออกไปแล้วครับ ได้เตะตั้งเตะจะประตูทางด้านวอเตอร์เอฟซีสกอร์ตอนนี้วอเตอร์เอฟซีที่นำอยู่นะ3-2นะ แต่ลูกเกมนี่สูสีดูดีเลยนะฮะ สำหรับรายการ Sevensoc PRO LEAGUE ขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักเรานะครับซูเปอร์เพชรครับพิชิตปาครับไลบรารีเฮาส์แล้วก็โฟร์ต้นไม้ครับแม่ หลายๆรายการเรายังไม่ทิ้งเราไปไหนนะอาจจะพูดถึงน้อยหน่อยนะแต่เชื่อว่าทุกคนรู้จักแน่นอนนะเราก็ขอขอบคุณนะที่นี้นะฮะแล้วก็วันนี้อ้าวลูกนี้ <laughs> ลูกนี้ต้องเบรกกันที่เข้าไปโล่งๆเลยเนี่ย แม่เสียตรงกลางสนามสุดก็อาเข้าไปเลยอะ ตามสองลูกแล้วเลยครับสำหรับสุวรรณสิงห์ เป็นเม้งครับเมื่อกี้เม้งยิงนะ ตั้งเตะขึ้นมาใหม่สำหรับสุวรรณสิงห์ นนท์นะคือนี่กับแอลครับสุวรรณสิงห์นี่ต้องใจเย็นๆนะหลายนัดนี่อาจจะมี บางจังหวะครับที่ ไม่เด็ดขาดพอนะ ถ้าแก้ไขเรื่องตรงนี้ได้นี่ คะแนนนี่ไหลมาเทมาเลยนะฮะ มีปัญหาเรื่องเดียว เรื่องการทำประตู ลาเตอร์ทีมนี้ ไม่เคยท้อแท้ครับแล้วก็สปิริตสูงมากครับ ลูกนี้ครับต่อไปแล้วครับแม่ อาจารย์ที่จ้องที่ชุดบอลอยู่แล้วนะ ขึ้นมาลูกนี้แอลเอา ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ตอนนี้แล้วต้องแก้ไขครับเอาเลยครับลูกนี้แม่ที่ตู้ไปฟาวครับเล่นเร็วเลยไม่สนใจครับเอ้า ลูกนี้ทำบอลเสียด้วยครับโอ้โหยังช่วยกันแก้ไขมาได้ครับ คืนมาแอล คืนมากับบอลนะบอล โยมาลูกนี้ต่อเล็กเนี่ยเสียเวลาแต่งนะต้องคืนหลังให้กันโน้น ทะลุมาลูกนี้อ้าวไปล้มตัวกวาดอย่างนี้ก็ฟาวแน่นอนนะ แล้วก็เป็นใบเหลืองซะด้วยนะแม่ ได้ลุ้นเลยระยะตรงนี้เลย แต่เนี้มันจะแคบสักนิดหนึ่งนะ
มาดูจังหวะนี้ครับ
แต่ต้องเตะขึ้นมาฉันเล็กยกมาเรื่องนี้โอ้โห บอลกันละ เอาเลยครับแม่เอาเหลืออยู่ที่หน้าสนามแล้วเป็นไรหรือเปล่า ลูกนี้ พี่เป็ดสปีดมาแล้วเอ้าเรียกแล้วพี่เป็ดยิงเข้าไปง่ายง่ายเลยครับลูกนี้เอา เป็นจังหวะต่อเนื่องกันหรือเปล่าครับแม่ที่ดูเพื่อนเจ็บ หนีไปเป็น5-2แล้วนะฮะสำหรับโบเป้นะฮะ
เอาละ
เอาละครับเปลี่ยนลงมาที่เป็น F นะฮะ F16 นะ ได้เตะมุมครับตอนนี้เหนื่อยอีกแล้วท่านสิงห์นะ มาเจอกับฟอร์เมอร์ที่ตอนนี้ต้องการแต้มอย่างสูงนะเพราะว่า ทำแต้มหลุดมา2-3นัดนะ บอลอยู่ที่กลางหน้าปากประตูแล้วลูกนี้นัดเอา คืนมาถึงโรโต้เลยครับโรโต้ช้าลูกนี้ลอดโดนไปได้เอ้ายังได้อยู่ตอนแรกยิง
ลูกนี้ได้แล้วครับเอาบอลมาเลยเอาบอลมาเลย
3-5ครับเป็นตอนนี้ครับขับเป้าเจอแล้วครับ
แม่เวลายังเหลือกัน10 นาทีฮะ
ไอ้เหี้ย จอมขยันนะตอนนี้นะ เอาละครับเดินไล่ตามมาครับ เพื่อยิงลูกนี้โอ้โห ออกไปไกลเหมือนกันนะพี่โก้งเล่นเร็วมาให้ตาเล็ก จ่ายไว้ให้กับนนท์ครับ ลูกนี้เล่นเร็วนะแต่ไม่มีใครครับยังได้อยู่ตอนเล็ก จ่ายมาลูกนี้ติดเด้งแต่ยังได้อยู่นอนโยนมาลูกนี้ตีไม่ถึงโอ้โห ได้ลุ้นเลยฮะแม่ ยังไม่ได้ประตูไล่มา ตั้งเตะขึ้นมาใหม่สำหรับบอมเบอร์ FC มาแล้วครับพี่ตั๊กแทงมาลูกนี้ไม่ผ่าน ตุ้ยตุ้ยตุ้ยไปแล้วคนดีลูกนี้เลยก็ดูโดโด้ใจเข้ามาพี่เป็ดเป็นเอ้า ได้ไหมได้ไหมแม่ไม่ได้ครับลงมาช่วยแล้วลงทุกคานเลยครับแม่ที่นอนลงไปครับ มีคนเจ็บนะ โดโด้ครับหรือเปล่าครับ โดโด้ฮะโอ้โหเจ้าตัวนี่คุ้นหน้าเลยนะ ไหวไหมครับ ยังทักกันอยู่ดีๆเลยฮะ
เอาละการเปลี่ยนตัวไหมฮะ
ไม่ไหว ไม่ไหวครับโดโด้
การเปลี่ยนตัวเปลี่ยนได้เลยครับวอร์เมอร์ฮะเชิญฮะ
ไม่ไหว จังหวะลงไม่สักครู่เลยเหมือนจะ ไม่ดีเท่าไหร่นะ โอ้โหโดโด้ครับ นี่ถ้าเป็นยุคที่เรียกว่าปิดเทอมเลยครับ เนี่ยยิงประตูสุดสวยได้เลยครับวันนี้ เป็นรางวัล Goal of the Day ได้เลยนะรางวัลพิเศษคือคลิปพิเศษจากดีเจครับ <laughs> ขออย่าให้เป็นอะไรมากนะครับแม่ให้หายไวๆนะครับถ้าเป็นนะครับผมคิดว่าคง เจ็บนิดหน่อย หวังว่าอย่างนั้นนะพุ่งมาลูกนี้แหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เป็นลูกตั้งเตะโอ้ โรเบอร์ ขอเล็กโยนมา ลูกนี้ท็อปนะ5 โมงก็ได้ครับ บอลเบอร์ได้ขึ้น1-0 เด็ก หลังเลิก เอาไล่ไปแล้ว4-5แล้วแม่เอาเลยครับ สนุกนะครับไล่มา4-5ครับผมจะบอลถึงนะสนุกนะครับตุ้ยตุ้ยลูกนี้โอ้โห ได้ เอาเลยครับ ไม่รอช้าแล้วบอลโยนมาลูกนี้ตอนแรกเก็บบอลไม่ได้บอลปิ้นแต่ว่าโดนแขนครับแม่ ยืดตัวเป็นก๊อตแฮนด์เนี่ยกับเดวิดกัวได้กับหลุยส์โซเลสนะฮะโอ้โหไกวเลยครับลูกนี้ อยากจะพยายามครับเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นสูงนะ ตัดเกมขึ้นมาไป ที่หนึ่ง โยนมาลูกนี้พี่ตาบอลลงสวยมากแต่ว่ามีคนมาข้างหลังเตะทิ้งออกไปได้ครับเป็นพี่โก้นั่นเองนะ แต่ได้ขึ้นอยู่นะ
มาแล้วครับเจ้าเลิศนะเมงโลอ้าวยังไง โอ้โหมันห่างตัวไปหน่อยนะเจ้าเมงนะ แม่ตะโกเสียดายเลยครับ5 นาทีเศษนะแม่สำหรับครึ่งหลังครับคู่ต่อไปรอได้เลยครับต่อไปกับทาสแมวนะแม่ อย่าลืมนะซื้อสปอนเซอร์2 ขวดนะครับ ไปลุ้นจับรางวัลที่บูธสปอนเซอร์ได้เลยครับวันนี้เรามีแข่งรายการสปอนเซอร์นะฮะ
วันนี้เราจะรู้ตัวแทนครับว่าใครจะเป็นตัวแทนสนามซ็อกเกอร์ปูประชาอุทิศครับได้ไปแข่งระดับประเทศชิงเงินรางวัลหลักแสนเลยนะครับ
ใช่ฮะ
วันนี้เป็นแชมป์รับตามก่อนเลยใช่ไหมครับคุณแชมป์
ใช่ครับ
รับไปเลยครับ5 ล้านบาทดองนะ เป็น5 ล้านบาทที่เราดองไว้แล้วแบงค์มันเสียแล้วนะครับเราเลยแลกเป็นแบงค์กาโม่ได้ครับ ทีนี้เอฟยกมา ไม่ผ่านครับเอาแล้วครับโรเบอร์นี่มีเป๋เห็นนะครับ เอาละครับ ขอประตูเดียวเพื่อแบ่งหนึ่งแต้มจากทีมกลางตารางครับสำหรับทีมบ๊วยอย่างสุวรรณสิงห์ลูกนี้โก้ครับโต้มือเอฟเอฟเอาเตะวุฒเอฟเจอมาใหม่เจอใครเข้ากองเชียร์ไปเลยครับ เกมค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวครับคู่แรกวันนี้ครับแม่ ไม่มีใครยอมใครครับ สู้มา
เลิกพักบอลไว้ แหมจะ skill แล้วลูกนี้ไม่ได้ครับพาแล้ว โอ้ยลูกนี้ชัดเจนนะ ด้านหลังนะเราขอโทษเพื่อนเลยครับ แม่ มาแล้วครับ yellow card ครับบัตรแรกครับของวันนี้ฮะ เนี่ยนะน้ำใจนักกีฬาครับขอโทษกันครับแจ๋วมากฮะ เป็นตัวแล้วครับ WarmeR ฮะกรรมการฮะ เอาละฮะต่อเลยครับลูกนี้ฮะได้ลุ้นเลยฮะระยะนี้ฮะพี่ตีฮะ ฟังเสียงนกหวีดครับ จริงโอ้โหติดตรงไหนครับโอ้ยระวังครับ
คือไปโดนหน้าหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเป็นจังหวะ
ช่วยเพื่อนหน่อยฮะ
ที่เกิดด้วยครับคนเหล็กครับ
น้ำมาหน่อยฮะ
ขอน้ำเลยครับ
พอดีเจ้าตอนเล็กหันหลังอยู่นะ
เป็นจังหวะ
เสยขึ้นมาไม่เห็นที่เป็ดพุ่งเข้ามาครับแม่
ใช่ แม่ต้อง
ขอโทษกันครับ
แม่น้องเขาขอโทษพี่เลยนะลูกนี้ มาขายสนับแข้งด้วยครับ ขายสนับแข้งหน่อยครับสำเพ็งสำนักแข้งสนับแข้งขาดครับ ลูกนี้หนีไปอีกแล้วหรือเปล่าออกครับแม่ ตกใจครับผมดูว่าขายของอยู่นะ ตามอยู่หนึ่งลูกเท่านั้นสำหรับสุวรรณสิงห์ FF คืนให้กับพี่กุ้ง หายกันน
นกมา
กดมาเดินผ่านมาดู
ต่อเลส
ต่อเล็กพาไปดูช่อง
2 นาทีสุดท้ายก่อนหมดเวลาครับ
เอาเลยครับ มีเวลาให้ยิงได้อีก2-3 ลูกเลยฮะ เอาละครับลูกนี้ เบรก เดี๋ยวถึงที่กลางสนามมาได้เจ็บทะลุมาลูกนี้ออกไหม
อ้าวเมงครับเมง
เมง
เมง
ล็อกหนึ่งทีสองทีจ่ายไม่ดีเท่าไหร่ ตอนเล็กทำได้ไหมตอนเล็กไปแล้วตอนเล็กแทงมาให้กับตุ้ยตุ้ยยิงลูกนี้ออกไปเลย จังหวะสุดท้ายก็ยังไม่ได้เลยขอแค่ประตูเดียวจะมีหนึ่งแต้มกลับไปเติมที่บ้านครับ เอาละครับจ่ายมาพี่เป็ดพยายามเรียกเสียบอลลูกนี้ยังไงเอฟแต่โอ้โห ลงไม่ได้เลย เอาละครับเอฟครับ มาแล้วลูกนี้ยังได้เตะตึงอีกแล้วครับสำหรับสุวรรณสิงห์ได้หลายครั้งแล้วครับพี่ท็อปต้องเน้นเลยนะโยนลูกนี้ตอนแรกเอาบอลลงไม่ดีบอลทางตัวถือหลังโก้โก้ยิงออกไปไกลเลยฮะ ใช้เวลาจบ1 นาทีแล้วโอ้โหออกไปไกลเลยฮะ ขึ้นมา ลูกนี้ยังได้ทุ่มอยู่นะเหลือเวลา1 นาทีนะครับสำหรับสุวรรณสิงห์เพื่อ1 แต้มทุ่มมาครับลูกนี้ขึ้นไม่ได้ครับเลี่ยมเอาแล้วพี่เป็ดมาแล้วเตะหนีออกเลยครับ รีบเล่นแล้วต้องรีบเล่นแล้ว สุวรรณสิงห์ ตอนนี้ทุ่มมาโอ้โหลูกมาออกมาดีนะเห็นนี่ เรียกแบบเหมือนเป็นป๊อปปี้เลย เอฟทิ้งบอลไม่ได้ไปแล้วลูกนี้ซัดมาโดนตัวพี่กุ้งเล่นเลย ตอนเล็ก จ่ายไปทางขวาเรียบ เอาบอลลงแล้วก็จ่ายให้กับเอฟครับหาแล้วเอฟ แทงตีโอ้โหเหมือนไม่รู้กันนะ พี่ มาเพื่อในจังหวะแบบนี้แล้วสำหรับตัวถึงจังหวะสุดท้ายแล้วลูกนี้ฮะ ไปลอยแล้วเป็นจังหวะลอยกลางอากาศนะเป็นลูก แล้วมันไปตามน้ำโดนนะ เอาละครับหายเกมจริงๆนะโอ้โหตามหลังอยู่นะสำหรับ สุวรรณสิงห์นะ หมดเวลาการแข่งขันไปเลยนะเป็นทางด้านโรเบิร์ตซีเชือดคอนะ สุวรรณสิง เลยฮะ5-4เลยลูกคู่ น่าเสียดายครับสำหรับสุวรรณสิงห์นะ มาโดน ตามไม่ทันนะแล้วบอกแต่ เล่นดีเลยนะฮะเป็นกำลังใจให้ครับยังเหลือการแข่งขันอยู่5แมตช์ครับสำหรับสุวรรณสิงห์นะนี่เป็นนัดที่9ครับแต่ขอขอบคุณทั้งสองทีมที่เล่นอย่างมีน้ำใจนักกีฬาครับแล้วก็ สปิริตครับเล่นอย่างเต็มที่นะ ขอบคุณมากครับ